26 มีนาคมนี้ฤกษ์งามยามดี CHULA 106 ปี พบ 6 สิ่งที่ต้องห้ามพลาด CHULA 106 คืนเหย้า ฟังเพลงเพลิน ในมหกรรมดนตรีสุดยิ่งใหญ่ทั่วจุฬา CU Music Fest และโชว์พิเศษจาก CU Band และวงมีน เดินจุฬาเช็คอิน แชะ and แชร์กันให้ทั่วใน CU Music Walk แดนซ์สนุกปลุกทุกจังหวะ ชมลีลา line dance จุฬาเท้าไฟหมื่นปี อิ่มจุใจ หลากเมนูเลิศรส การันตีความอร่อยโดยมิชลินบิบกูมองช็อปสนั่นคาราวานแบรนด์นวัตกรรมดังนับร้อยและของที่ระลึกสุด cool ใน Pink Market ปันเลือดใหม่ ชวนบริจาคโลหิตกับ CU Blood ผ่าน Line OA เลือดใหม่ บัตรราคาเดียว 500 บาท ซื้อได้แล้วที่ chula-alumni.com/chula106 ห้ามพลาด วันอาทิตย์ที่ 26 มีนา นัดแล้วไม่เทนะ เพราะจุฬาคิดถึง